ช่วงวัตถุดิบอีกแล้วครับที่จะนำเสนอวัตถุดิบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจกันนะครับสัปดาห์นี้ผม ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราพูดถึงอาหารไทยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะได้รสชาติอยู่ 3-4 แบบเท่านั้นเองนะครับก็คือเราจะต้องมีเค็ม เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนี่คือเอกลักษณ์ของอาหารไทยนะครับเพราะว่าอาหารต่างชาติไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่ไม่ครบรสเหมือนกับอาหารเราครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของที่ สร้างรสเปรี้ยวให้กับอาหารไทยแต่ผมมาเน้นเป็นผักพืชหรือผลไม้นะครับให้เราดูว่า เราสามารถที่จะไม่เอาน้ำส้มเนี่ยมาทำเปรี้ยวเพราะน้ำส้มมาทำเปรี้ยวได้อย่างเดียวก็จะได้รสชาติเปรี้ยวจากน้ำส้มอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาความเปรี้ยวของมะขาม เอาความเปรี้ยวของ มะดันเอาความเปรี้ยวของมะเฟืองวันนี้เรามาพูดถึง3อย่างก่อนแต่ว่าการเปรี้ยวเนี่ยจากผลไม้เนี่ยกับผักเนี่ยยังมีเยอะเลยนะครับเอามาดูก่อนมะขามเปียกมะขามแบบนี้เป็นมะขามโบราณนะครับสมัยเด็กๆต้นใหญ่มากแล้วเวลาเราจะทำมะขามเปียกเนี่ยเราก็จะต้องไปเก็บฝักเขาแก่ๆออกมาแล้วเราก็เอามะขามเปียกเนี่ยตีเปลือกออกให้หมดเลยแล้วเหลือไส้ในนะครับเป็นแบบนี้เป็นฝักๆออกมาเพราะฉะนั้นฝักแบบนี้ก็จะมีเยื่อๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเนื้อเต็มไปหมดเลยแล้วมีเม็ดอยู่ข้างในท่านผู้ชมครับมะขามเนี่ยทำได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเอาตัวเขาเองไปทำเป็นอมเปรี้ยวอมหวานโรยน้ำตาลใส่พริกนิดหน่อยแล้วก็เป็นของทานเล่นก็ได้แล้วมะขามบ้านเรามีหลายแบบนะครับนี่กำลังพูดถึงมะขามโบราณที่ดีที่สุดของเราคือมะขามเปรี้ยวเปรี้ยวกระฉูดอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมมะขามเนี่ยพอแตกดอกออกมาแล้วนะครับก็จะมีฝักเล็กๆออกมานะครับฝักตรงนี้เนี่ยเป็นฝักอ่อนซึ่งเมล็ดไม่มีมีแต่ฝักอมเปรี้ยวเหมือนกันท่านผู้ชมเวลาทำน้ำพริกมะขามเอาฝักอย่างนี้ไปทำก็ได้หรือให้มันแก่มาอีกสักนิดนึงให้มีแตกเม็ดอ่อนๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันแล้วขูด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 ก็ได้รสเปรี้ยวเหมือนกันแล้วก็พอปล่อยเขาแก่แบบนี้ที่บอกเด็กๆผมเอาเปลือกออกเนี่ยเราก็มารวมกันแล้วก็ทำเป็นกำแบบนี้บีบรวมกันทำเป็นกำเก็บเอาไว้ได้นานหมายความว่าเวลาเราเก็บไว้ได้นานเนี่ยเราห่ออาจจะไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้เพราะความเปรี้ยวนี่จะอยู่ได้นานแต่ว่าอย่าให้ขึ้นราเท่านั้นเองดังนั้นเราอาจจะบอกว่าเราห่อพลาสติกเดี๋ยวนี้นะครับใส่ตู้เย็นเอาไว้อยู่ได้นานเลยครับทีนี้มาดูครับว่าความเปรี้ยวของเขาทำอะไรได้บ้างเวลาเราทำมะขามกำไว้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเอามะขามเปียกแบบนี้แช่น้ำอุ่นท่านผู้ชมครับเขาจะได้คลายตัวเร็วแล้วเราก็ขยำน้ำอุ่นนะครับมะขาม1ส่วนเนี่ยน้ำสัก2ส่วนครึ่งแล้วขยำลงไปขยำเสร็จแล้วก็จะได้ความหนืดของเนื้อมะขามที่เข้าอยู่กับน้ำนะครับแล้วเราก็ใช้กระชอนกรองออกมา กรองนี้ก็กรองใยของเขานะครับกรองเปลือกที่ยังติดอยู่กรองเม็ดที่เขาติดอยู่แล้วเราจะได้น้ำมะขามน้ำมะขามแบบนี้เวลาเอาไปต้มแล้วเนี่ยเราก็จะได้มะขามที่อยู่กับเราได้อีกนานเลยต้มแล้วก็ใส่ขวดเก็บเอาไว้เวลาเราถึงเวลาเราก็ไม่ต้องมานั่งคั้นอีกไม่ต้องมาแช่เราก็เอาน้ำมะขามเนี่ยลงปรุงเลยชีวิตของคนไทยคู่กับน้ำปลาหวานที่ทำขึ้นมาด้วยกับมะขามเปียกเนี่ยเยอะมากอันนี้เป็นการเปรี้ยวแบบธรรมชาติไทยเปรี้ยวทึมๆนะครับ เปรี้ยวไม่จุดฉาดไม่เปรี้ยวแบบสาวๆอ่ะเปรี้ยวแบบคนแก่เปรี้ยวเอางั้นดีกว่า มาดูอีกแบบหนึ่งครับก็คือมะดันเนี่ยท่านผู้ชมมะดันมะยมเนี่ยนะครับมะม่วงเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเป็นผลไม้ที่ชูรสเปรี้ยวได้อย่างแสดงความเป็นไทยอย่างเต็มที่อย่างนี้นะ ปลาทูต้มมะดันนะโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยเด็ดยอดมาด้วยนะมันสุดยอดแล้วเอาหัวหอมแดงทั้งหัวทุบๆนะแล้วใส่ลงไปตะไคร้ซอยลงไปหน่อยนะ ไม่ต้องไปไหนครับกอตะไคร้ก็เยอะแถวนั้นน่ะมันเปรี้ยวแบบได้ใจมากเวลาเราได้มาเราก็ตัดนะตัดหัวตัดท้ายหน่อยเราเล่นอย่างนี้เลยเนี่ย มันจะมีเม็ดนะครับถ้าไม่ชอบผ่ามันซะก่อน นะครับแล้วก็เอาเม็ดออกก่อน เนี่ยนะครับชอบทั้งเม็ดใส่ทั้งเม็ดได้เลยทีนี้เวลาเราซอยเนี่ยซอยบางๆลงไปเลย ใส่แบบเนี้ยสีจะเปลี่ยนเวลาเราใส่สีเขียวแบบนี้ใส่ลงไปในน้ำแกงเราออกเป็นสีเหมือนใบตองแห้งอย่างนั้นนะครับแต่ว่ารสชาติเปรี้ยวเหลือเกินเอาไปทำน้ำพริกก็ได้ท่านผู้ชมครับนี่คืออีกแบบหนึ่งนะครับเปรี้ยวแบบสาวๆว่างั้น เดี๋ยวเรามาดูผลไม้อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นมะเฟืองแต่ว่ามะเฟืองสีนี้อมหวานๆนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้เป็นความหวานน้อยเราก็เลือกออกมาทางเขียวหน่อยแต่อย่าเขียวมากนะครับมะเฟืองเขียวมากจะมีกลิ่นเฟื่อนๆออกมาตอนที่เขาเขียวๆเนี่ยให้เถิบมาเหลืองนิดนึงเราก็มาทำเป็นบดนะครับแล้วก็ผสมรวมกันกับซอสของเราที่เราจะต้องการให้มันเป็นเปรี้ยวหวานอันนี้กลมกล่อมมากครับกลมกล่อมจริงๆสำหรับซอสที่เราจะเกิดขึ้น ในการราดปลาราดไก่ที่เรียกว่าทอดอย่างเงี้ยนะครับอร่อยมากอย่างมะเฟืองอย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าเราอยากจะให้ไปใส่ในสลัดอะไรเราของเรานะพวกยำพวกอะไรเงี้ยเขารวมไปได้เลยครับส่วน เราทำซอสเราก็ เนี่ยริ้วอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หั่นเล็กๆแล้วเข้าเครื่องบดไปเลยแล้วก็จะไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้สูตรที่เรากำลังทำสามรสแบบนี้มันมีมะเฟืองซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมพิเศษออกมาเฉพาะเลยเป็นผลไม้บ้านเราแบบนี้แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาเราเลือกซื้ออย่างที่บอกมะเฟืองนะครับเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยเลือกให้เขาเนียบตรงแบ่งเสี้ยวกันแบบอันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์มากเพราะมีจุดๆเยอะไปหมดใช่ไหมครับแต่ถ้าลูกที่สมบูรณ์จริงๆก็จะเป็นลูกที่เต็มอย่างนี้ครับผิวสวยริ้วสวยนะครับไม่ขรุขระส่วนมะดันเวลาเลือกซื้อในตลาดมะดันเลือกให้เนื้อเต่งยิ่งเขาเต่งแบบ ช่วงปลายของลูกเขาเต็มเลยเนี่ยยิ่งดีครับแต่ยังไงซะแล้วแต่มะดันเปรี้ยวตั้งแต่เริ่มออกเป็นดอกออกมาแล้วครับเป็นลูกเล็กๆก็เปรี้ยวแล้วครับแต่ว่าเปรี้ยวแบบนั้นก็จะได้กลิ่นอ่อนเกินไปก็ให้เขามีความแก่สักหน่อยหนึ่งในลูกเต็มหน่อยก็จะได้รสเปรี้ยวที่สมบูรณ์แบบครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาดูมะขามมะดันแล้วก็มะเฟืองกันแล้วผมว่าคงจะทำให้ท่านผู้ชมได้เทคนิคได้เคล็ดลับเล็กๆก็ท่านผู้ชมลองเอาเทคนิคต่างๆไปปรับเปลี่ยนในการปรุงอาหารของท่านผู้ชมให้มีรสชาติที่ตื่นเต้นมากขึ้นก็ได้นะครับไม่หวงกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมช่วงหน้าของรายการที่ผมปรุงอาหารคู่กับแขกรับเชิญของเราในช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักมอบโชคกับช่วงมังกรคู่แจกโชคกันก่อนเดี๋ยวมาพบกันครับ ช่วงมังกรคู่แจกโชค สนับสนุนโดยวุ้นเส้นตามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น
สวัสดีครับพบกับผมต่อเรืองฤทธิ์วิสมนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงมังกรคู่แจกโชคนะครับและตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ตลาด ครับผม รามอินทรากิโล8นี่เองนะฮะผมเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีนะครับจับฉลากมาร่วมเล่นเกมกับเรากันดีกว่านะครับใครจะเป็นผู้โชคดีกับมังกรคู่แจกโชคนะครับเปิดแล้วครับเราได้ผู้โชคดี2ท่านนะครับคุณอะไรครับผม
คุณกุหลาบค่ะ
คุณกุหลาบนะครับผมอีกท่านคือคุณโก้ครับคุณโก้นะครับเดี๋ยวเรามาร่วมเล่นเกมนะครับแต่ว่าจะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันดีกว่านะครับและนี่คือ2ผู้โชคดีของเรานะครับลองเลือกป้ายดูนะครับปรึกษากันดูนะครับว่าจะเล่นเกมไหน เกมนี้นะครับเลือกป้ายก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวามังกรคู่นะครับเกมที่ได้เล่นคือ ครับช่างวัดดวงนะครับผม
กติกาการแข่งขันเกมชั่งวัดดวง ให้ผู้แข่งขันทั้งสองท่านเขียนทายน้ำหนักของวุ้นเส้นมังกรคู่ ผู้แข่งขันท่านใดทายได้ถูกต้องหรือใกล้เคียงมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
และนี่ก็เป็นเกมของเรานะฮะเล่นไม่ยากเลยจะให้ชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าใครทายใกล้เคียงที่สุดนี่ชนะไปเลยนะครับแต่ว่าผมจะให้โอกาสนะครับจับได้หนึ่งครั้งเขียนลงในกระดาษนะครับอย่าลอกกันนะฮะแอบดีๆนะครับให้เวลาเร็วครับเร็วครับ ครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใครทายได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับเลขที่ออกแต่นั้น6ขีดครับคุณดูคุณป้ากุหลาบก่อนนะครับว่าใกล้เคียงสุดป่ะฮะ5ขีดนะครับพี่โก้ครับ330 กรัมนะฮะคนที่ใกล้เคียงที่สุดดังนั้นก็ได้แก่คุณป้ากุหลาบครับขอเสียงตบมือหน่อยครับเดี๋ยวเราไปมอบรางวัลกันดีกว่านะครับคุณโก้นะครับผมก็เป็นผู้พ่ายแพ้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะเรามี gift set แล้วก็มีของรางวัลให้นิดหน่อยนะครับผมนี่ครับเป็นของรางวัลนะครับมูลค่า 1,000 บาทนะครับแล้วก็ gift set นะครับมังกรคู่นะฮะและนี่ก็คือผู้ชนะของเราคือคุณป้ากุหลาบนะครับผมเป็นของขวัญนะครับมูลค่า 3,000 บาทนะครับกับ gift set มังกรคู่นะครับขอบคุณตลาดสายเน่นะครับแล้วพบกับผมนะครับต่อเรืองฤทธิ์นะครับกับมังกรคู่แจกโชคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ